เอาไม้ปักก่อนนะครับผม ไม้ดึงเต็นท์ก็กิ่งไม้ข้างๆนี้นะครับผม ปักดิน ทำสมอบกนะครับ ผูกก็ผูกง่ายๆ อืมแล้วก็ปักลงเลย นี่เริ่มเป็นเต็นท์แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำดื่มนะครับ แกลลอนสำรองอยู่ในเป้เนี่ย ติดตัวไว้ตลอดนะครับ เพราะว่า เวลาจำเป็นจริงๆเราก็ ใช้ดื่มได้นะครับ บางทีขึ้นไปบนเขาเนี่ย บนเขาจริงๆเนี่ยไม่มีแหล่งน้ำนะครับผม ลำธารจะไม่ไม่ค่อยอยู่ข้างบนเขาลำธารจะอยู่ข้างล่างนะครับ ถุงยังชีพ อันนี้เป็นแบต หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับผม แบตเตอรี่ลิเธียม ติดตัวตลอดเลยสำคัญมากนะครับผมใช้กับอุปกรณ์ เดินป่า โดยเฉพาะไฟฉายเนี่ย ติดตัวตลอด ไฟฉายแบบนี้ข้อดีก็คือแสงไฟเราสามารถปรับให้ กว้างก็ได้ปรับให้เล็กก็ได้นะครับ เวลาใช้ในป่าแล้วจะ ทำให้แสงไฟไม่กระจายมากเกินไป นี่คือข้อดีของเขานะครับผม อุปกรณ์บางอย่างเวลาอยู่ใน ที่ป่าดิบชื้นเนี่ยถุงผ้าเนี่ยจะสำคัญมากเลย เขาจะ เป็นตัว ช่วยถนอมอุปกรณ์นะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ป่าเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็หยุดหน่วยนะครับผม เพราะว่าฝนกำลังจะมาครับ รีบก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ทัน โอ้ น้องๆก็มาด้วยครับนี่เห็นไหมไปไหนก็ไปด้วย ตามตลอดเลย เดี๋ยวกางเต็นท์ก่อนฝนจะมา ไหนดู เมื่อกี้ก็ฉีดยากันยุงให้เดี๋ยวแป๊บเดียว นี่มา น้องตามมาด้วยช่วงนี้ก็เข้าฤดูฝนนะครับ พวกผมก็มาอยู่ใกล้ๆฐานนี่แหละไม่ได้ไปไกลนะครับเด็กๆก็ตามมานะครับผมน้องบัวบานก็ชอบตามมาเรื่อยแหละ นี่เดี๋ยวจะฉีดยากันยุงให้ ยากันยุงแบบสเปรย์นะครับผม ป้องกันยุงแล้วก็ ทากนะครับขึ้นตัวน้อง อ่ะฉีดให้ เดี๋ยวฉีดยาให้ น้องจะน้องจะได้กลิ่นยาหน่อย เดี๋ยวยุงกัดเดี๋ยวเห็บกัด เดี๋ยวทาให้ ไหนดู ยากันยุงนี่สำคัญมากเลยนะครับผมเวลาอยู่ในป่าเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ยเพราะว่า เห็บเยอะนะครับเห็บแล้วก็ยุงด้วย พวกผมก็ติดตัวเป็นประจำ สำคัญมากเลยนะครับผม จะฉีดไว้ เอา ไหน ตามร่องเล็บฉีดตามร่องเล็บนะครับผมเดี๋ยวทายาให้เดี๋ยว ทาขึ้น ตามร่องเล็บนะครับผมสำคัญเลย ฉีดไว้เวลาน้องเดิน ทากจะไม่ขึ้นนะครับผม โอเค นี่ นี่เสื้อกันฝนก็ ติดตัวตลอดนะครับไม่ให้ขาดละ อันนี้ก็คือเสื้อกันฝนนะครับผมนี่ ติดตัวตลอดเลย จนฤดูฝนเนี่ยขาดไม่ได้นะครับ เวลาปุ๊บปั๊บฝนตกเนี่ย หยิบใช้ได้เลย ผมก็จะเหน็บไว้ในเป้นี่แหละ เดี๋ยวกางเต็นท์ก่อน มืดครึ้มมาแล้ว เต็นท์ผมก็ไม่เหมือนใครนะครับผมนี่ สายเต็นท์ก็จะใส่ไว้ที่เก็บของนี่แหละ ผมกางเต็นท์ก็จะกางให้สูงหน่อยนะครับเพราะว่า เวลาเรา เดินเราอะไรจะสะดวกนะครับผมอันนี้ก็เป็นการกางเต็นท์ชั่วคราวนะครับเราไม่ได้กางที่จะนอนนะครับเราแค่กางเพื่อหลบฝน เต็นท์ buddy ผมข้างๆนี่ก็เขาผูกเรียบร้อยแล้ว ก็ก่อกองไฟเล็กๆนะครับผมไว้เพราะว่าเวลาอยู่ในป่านะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยจะก่อกองไฟเล็กๆไว้นะครับเพราะว่า ควันไฟอ่ะทำให้เขาไล่ยุงนะครับผมยุงจะเยอะมากเลยยุงชุมมากครับ เอาไม้ปักก่อนนะครับผม ไม้ดึงเต็นท์ก็กิ่งไม้ข้างๆนี้นะครับผม ปักดิน ทำสมอบกนะครับ ผูกก็ผูกง่ายๆ อืมแล้วก็ปักลงเลย ผูกแล้วก็ปักเลยก็ได้ครับผมตึงไว้ นี่ได้แล้ว นี่เริ่มเป็นเต็นท์แล้วนะครับ บางทีเวลาผูกเต็นท์น่ะ เราไม่มีต้นไม้อยู่ใกล้ๆนะครับผมก็ใช้กิ่งไม้อะไรก็ได้ที่อยู่รอบๆตัวนะครับผม ทำสมอบกแทนนี่นะครับผมผูกกับเชือกแล้วก็ ดึงเต็นท์มาให้ตึงแล้วก็ปักลงไปเลย แค่นี้ก็อยู่นะครับผม ดินในป่านี่จะเป็นดินที่ ร่วนนะครับไม่ค่อยแข็งปักง่าย บริเวณในเต็นท์ผมก็จะกว้างหน่อยนะครับผม นี่กันฝนได้ดี นี่ข้อเสียเลยเวลาฝนตกนะครับผมเต็นท์จะไม่ค่อยอยู่เพราะว่าเห็นไหมครับ เห็นรอยตะเข็บที่เย็บเห็นไหมครับนี่ ก็จะมีรอยรั่วอยู่เวลาฝนถ้าฝนหนักๆมาน่ะ ฝนก็จะรั่วนะครับน้ำจะรั่วตามรอยตะเข็บนี่แหละ พวกผมก็จะมีผ้ายางพลาสติกเตรียมมาด้วยนะครับจะคลุมข้างบนอีกทีนึง เพื่อที่ป้องกันน้ำฝนรั่วเข้ามานะครับ ถ้าไม่ใช้ ผ้ายางพลาสติก คลุมเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยนะครับผมรั่วเห็นไหม เต็นท์นี่ใช้หลายปีแล้วนะครับเริ่มบางแล้ว มองเห็นเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่แหละเต็นท์ของผมใช้หลายปีแล้วก็ใช้คุ้มค่าที่สุดครับ อันนี้ก็เป็นน้ำดื่มนะครับแกลลอนสำรองอยู่ในเป้เนี่ย ติดตัวไว้ตลอดนะครับเพราะว่า เวลาจำเป็นจริงๆเราก็ ใช้ดื่มได้นะครับบางทีขึ้นไปบนเขาเนี่ย บนเขาจริงๆเนี่ยไม่มีแหล่งน้ำนะครับผม ลำธารยังไม่ไม่ค่อยอยู่ข้างบนเขาลำธารจะอยู่ข้างล่างนะครับ สำคัญเลยเวลาถ้าเราขึ้นเขาเนี่ยน้ำเนี่ยจะติดไว้กระลอนเล็กๆเนี่ย เอาไว้แก้ขัด ถุงยังชีพ อันนี้ก็เป็นยาทาแผลนะครับ จำเป็นมากเลย โดนหนามแทงครับผม นี่ ทายาก่อน ยาสำคัญมากเลยนะครับผม เป็นรอยหนามปักนะครับผม ทาไว้ก่อนเผื่อแผลอักเสบนะครับ ยาจะติดตัวตลอดนะครับ เราอยู่ในป่า ของใช้อย่างที่สำคัญในป่าเลยเพื่อนๆขาดไม่ได้เลย นี่นะครับผม ไฟฉายนะครับ ไฟฉายที่ผมใช้เนี่ยเป็นไฟฉายแรงสูงนะครับผม การอยู่ในป่าเนี่ยข้อดีของการใช้ไฟฉายแบบนี้นี่ จะทำให้เราสะดวกนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยเพราะว่า แสงไฟเขา จะไม่ค่อยส่องกว้างเหมือนไฟฉายที่เราใส่หัวนะครับ ไฟฉายที่เราใส่บนหัวเนี่ยอันตรายนะครับถ้าเรา ใส่หัวแล้วส่องไฟตอนกลางคืนนะเพราะว่า บางที เขามองมาแต่ไกลนะครับเขาจะมองเห็นชัดเลยแต่ไฟฉายตัวนี้นี่เขาจะเก็บแสงนะครับผม เวลามองจากไกลๆก็จะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะครับเขาสามารถรีแสงได้ นี่ ไม่ใช่แค่ไฟฉายถ่านสำรองก็มีนะครับผมแบตเตอรี่เนี่ย เวลาอยู่ป่าได้เช็คตลอดเลยอุปกรณ์เนี่ย ก็จะดูถ่านด้วย นะครับผม จะเป็นแบตแบบ ชาร์จได้นะครับเห็นไหม อันนี้เป็นแบต หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับผม แบตเตอรี่ลิเธียม ติดตัวตลอดเลยสำคัญมากนะครับผมใช้กับอุปกรณ์ เดินป่า โดยเฉพาะไฟฉายเนี่ย ติดตัวตลอด ไฟฉายแบบนี้ข้อดีก็คือแสงไฟเราสามารถปรับให้ กว้างก็ได้ปรับให้เล็กก็ได้นะครับ เวลาใช้ในป่าแล้วจะ ทำให้แสงไฟไม่กระจายมากเกินไป นี่คือข้อดีของเขานะครับผม เก็บใส่ถุงผ้านี่แหละ ถุงผ้าเนี่ยจะช่วยซับความชื้นนะครับดูดความชื้น อุปกรณ์บางอย่างเวลาอยู่ใน ที่ป่าดิบชื้นเนี่ยถุงผ้าเนี่ยจะสำคัญมากเลย เขาจะ เป็นตัว ช่วยถนอมอุปกรณ์นะครับ นี่เหมือน power bank ที่ผมใช้อยู่เห็นไหม อันนี้ก็ power bank ใช้ใช้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับผม ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอุปกรณ์ของใช้ของผมหลายๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟฉายนะครับผม นี่ก็อยู่ได้หลายวันเลยนะครับตัวเนี้ยเก็บไฟได้ดีมาก เราจะใส่ถุงผ้าไว้นี่แหละ เวลาเขาหล่นอะไรกันกระแทกได้ดีนะครับผม แต่แล้วก็หูรูดไว้นี่ ผูกหูกระต่ายไว้นะครับ เวลาใช้แล้วก็เปิดใช้ นี่ก็มีแมกกาซีนสำรองนะครับผม เก็บไว้ติดตัวตลอดเลยนะครับผมแมกกาซีนสำรองเนี่ย อุปกรณ์เดินป่านะครับผมเห็นไหม เวลาอยู่ป่าเนี่ยเดินป่าไฟแช็กเนี่ย จำเป็นมากเลย เราใช้ก่อไฟจุดไฟนะครับเวลาเราทำกับข้าวบางคนบอกว่าถ้าพกไฟแช็กเราจะต้องดูดบุหรี่ แต่อยู่ป่าเนี่ยไม่จำเป็นต้องดูดบุหรี่ก็ต้องพกไฟแช็กนะครับ สำคัญจริงๆไฟแช็กเนี่ยไฟนี่ คือตัวสร้างความอบอุ่นนะครับต้องมีติดตัวตลอด ใส่กระเป๋าไว้อย่าได้ขาดนะครับ ครับผม วันนี้ก็ กางเต็นท์ ผูกเปล ผ่อนคลายรีแลกซ์นะครับผม รอฝนจะมา เพราะว่ามืดครึ้มมานะครับเนี่ยมาแน่นอนนะครับ นี่แหละอยู่สามจังหวัดช่วงฤดูฝน ก็ต้องเตรียมการแบบนี้ตลอด ถ้าไม่มีเต็นท์เนี่ยลำบาก นี่แหละพวกผมชีวิตยามอยู่ป่านะครับ ประสบการณ์นั้นล้วนนะครับอยู่ที่นี่ ถ้าเราไม่มีประสบการณ์นี่จะลำบากนะครับผม เพราะว่าประสบการณ์นั่นคือสิ่งที่เราปฏิบัติ ปฏิบัติจริงนะครับ เราจะรู้เราจะเข้าใจง่าย นี่ก็อยู่ป่ามาหลายสิบปีแล้วนะครับผมชีวิตก็อยู่แบบเนี้ยอยู่ในป่าจนเราเข้าใจป่านะครับ รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยถ้าขาดป่าไปนี่รู้สึกเหงาเลย ชีวิตที่อยู่กับครอบครัวกับอยู่กับที่นี่เนี่ยอยู่ที่ป่าเยอะกว่านะครับผม กลับไปอยู่กับครอบครัวแค่ไม่กี่วัน ส่วนมากก็จะอยู่แต่ป่าเขานี่แหละ เยอะที่สุดในชีวิตของผมนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาพักผ่อนผ่อนคลายกันแล้วครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ